แม่น แม่นโตเรียนอยู่ไสก่อซุมื้อนี้ คือบ่เห็นหน้าค่าตาโดนแล้ว
เฮาเรียนอยู่ ม.ราชภัฏกาฬสินธุ์
แม่นจะจบบ่ล่ะเพื่อน
มันก็น่าจะจบอยู่ล่ะ
เฮ้ย เพิ่นสอนดีบ่
ก็ไคแน่อยู่เด้ล่ะ
ไปเรียนนำพวกเฮาซะ อยู่หั่นเพิ่นสอนดีเด้
เฮามหาลัยโตบ้านนอกกันแท้
เฮาว่าโตย้ายเรียนเฮาซะ
นอกว่าซั่นล่ะ
ย้าย ย้าย ย้ายจังได๋ก็บ่คือว่ะ ไป ไป ไป
ออก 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 ออก
ออกซะ
ออก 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 ย้ายมื้อใดออก ย้าย ย้าย ย้าย
ออก ออก บ่คือดอก ออกโลด ย้ายซะ
บ่จบดอก
ฮัลโหล โอบ่ อยู่ไสนี่ ออกมาฮับเฮาจักคราวแหน่ อยู่หน้ามอแหม อันที่มีป้อมตำรวจนี่แหม บ่มีคนออกมาฮับวะ Thank you, thank you แค่นี้ล่ะ เอ้า มาแล้วบ่เฮ้ย โอ้ย มาเร็วเนาะ ไป ไป กลับ หิวข้าว ไป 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 โอ้ย ฮอดจักเทื่อนะ จะแม่นกว้างแม่นไกลคัก ม.ราชภัฏกาฬสินธุ์นี่ ไป กินข้าว หิวข้าว
ปาดโธ่ กูก็รอปานนี้เว้ย
เอ้า หัวหน้าโชค มาแต่โดนแล้วบ่
โอ้ย เฮาก็มาโดนเติบแล้วเฮ้ยเพื่อน มานั่งพี้ มานั่งพี้ เร็วๆ เร็ว
ไป ไป นั่งพี้เฮา
โตเฮากลับมาจากบ้านบ่เฮ้ยเพื่อน
แม่น เฮาหัวกลับมาฮอด เออ เฮาว่าสิชวนหมู่โตเฮ็ดหนังแหม
เฮ็ดหนังหยังล่ะเฮ้ย
เอ้ย หนังเกี่ยวกับมหาลัยเฮานี่ล่ะ เฮาเห็นมหาลัยอื่นเขาพากันเฮ็ด เฮาต้องอัปเกรด อัปเกรดมหาลัยเฮาจักหน่อย
โอ้ย หมู่โตสิไปคิดยากอีหยัง โตก็ฮู้ว่ามหาลัยเฮามันฟรีดอม มันไทบ้าน มันอินดี้แฮง บ่ต้องเฮ็ดดอก เอ๊ะ คันเฮ็ดอีกอะ ให้เฮาเป็นพระเอกให้เด้อ
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดหนังกันตอนใดล่ะเฮ้ย
เอาตอนนี้ละ กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเลยเฮา เดี๋ยวมานี่ สิเว้าแผนสู่ฟัง
มันแม่นบ่สู
เฮาก็ว่าอยู่เฮ้ย
แม่น นี่ล่ะคือจุดเริ่มต้นของเฮา คัท เอ้า พระเอกขึ้นไปทางพุ้น พระเอกขึ้นไปทางพุ้น ช่างกล้อง หยับไปพี้ หยับมาทางพี้ หยับมา เออ หยับมาทางพุ้นละ อันเอฟเฟกต์ขึ้นไปพุ้นแหม เอฟเฟกต์ขึ้นไปพุ้น เตรียมมาเลย เออ เอา พร้อมไป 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 เอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ แอคชั่น
เฮ้ย ยังนี่วะ บ่ บ่จู๋จี๋กัน
ไปก็ได้วะ
เธอคือคนที่ฉันรักมาก ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทน แม้น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ คันสิตายก็ตาย ย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆ ได้บ่น้อ คันอ้ายตายสิไห้นำบ่ ยามอ้ายท้อ
เป็นหยังบ่ เป็นหยังบ่ ผู้ใดเนี่ย
คนดี
เอ้า เป็นหยัง
อยากสิถามน้อง
อันนี้ตัวนี้ให้มันตายหมด
ผู้ใด เอ้า
สิไห้นำบ่
ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
มื้อใดอ้ายเซาหายใจ น้ำตาสิไหลอยู่บ่ ชีวิตของคน กศ.
ครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สำหรับรางวัลต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศ หนังสั้นระดับมหาวิทยาลัย หนังสั้นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ หนังสั้นของนายอลงกรณ์ ภูงามดาวครับผม ขอเรียนเชิญคุณทองหลัก ผู้กำกับหนังดังแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้มอบโล่เกียรติยศให้นักศึกษาในรางวัลเกียรติยศนี้ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แมน บักแมน บักแมน มึงคิดหยังอยู่นี่
โอ้ย ขอโทษหลายๆ เฮาคิดเรื่องหนังอะ
โอ้ย คิดจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมึง
โอ้ย ขอโทษหลายๆ ไป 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 ถ่ายหนัง ถ่ายหนัง มันสิบ่ได้
โอ้ย เฮ้ย แมน เฮาขอถามโตแน่ เป็นหยังโตคืออยากเฮ็ดหนังเฮ้ย
เฮาก็สงสัยอยู่เฮ้ย
หมู่โตอยากฮู้อีหลีบ่ เดี๋ยวเฮาสิเว้าให้ฟัง มันมีอยู่ว่า
อ๋อ มันจั่งซี้
กูทันได้เว้าอยู่บักห่านี่ ขัดคอกู คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
แม่น แม่นโตเรียนอยู่ไสก็ทุกมื้อนี้ คือบ่เห็นหน้าค่าตาโดนแล้ว
เฮาเรียนอยู่ ม.ราชภัฏกาฬสินธุ์
มันจะจบบ่ล่ะเพื่อน
มันก็น่าจะจบอยู่ล่ะ
เฮ้ย เพิ่นสอนดีบ่
ก็ไคแน่อยู่เด้อล่ะ
ไปเรียนนำพวกเฮาซะ อยู่หั่นเพิ่นสอนดีเด้
ข่าวว่ามหาลัยโตบ้านนอกกะแท้มีแต่
ว่าโตย้ายเรียนเฮาซะ
นอกว่าซั่นล่ะ
ย้าย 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 จังได๋ก็บ่คือ
บ่รอดดอก ไป ไป บ่คือ
ออก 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 ออก
ออกซะ
ออก
ออก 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 ย้ายมื้อใดกอง ย้าย ย้าย ย้าย
ออก ออก บ่คือดอก ออกโลด ย้ายซะ
บ่จบดอก
อีกอย่างหนึ่ง เฮาบ่อยากให้ทุกคน หรือว่าคนที่มีอคติกับมหาลัยเฮา ดูถูกมหาลัยเฮา หรือว่าดูถูกสถาบันหม่องอื่น เพราะว่าเรียนอยู่ไสก็เรียนจบได้คือกัน อยู่ที่ความตั้งใจของเฮามากกว่า
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแค่มีแต่เธอ แต่เธอก็พอใจ